สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นฮานอยวันที่ 18 ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ กระดาษแผ่นนี้ของวันที่ 17 นี่ได้ถ่ายไปพี่น้องได้ลุ้นเฮ็ดแบบนี้ กระดาษแผ่นนี้ส่งไปพี่น้องหลายคนที่ทักมาทางไลน์เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องทักมาทางไลน์ก็ว่ามาเอาตัวเลข ก็ว่ามาเอาตัวเลขเด้อจ้ะเด้อ ก็ทักมาซื่อๆ แม่มิลาก็ ส่วนมากจะเป็นเพิ่นสิเอิ้นเข้าเว็บนั่นเว็บนี้จั่งซี้ แม่มิลาก็เข้าบ่เป็น แม่มิลาก็ย้านผิดกฎหมายเนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาเข้าบ่เป็นของเว็บหั้นนะ เพราะว่าทักมาทางไลน์ก็สิชวนแต่แม่มิลาไปเว็บนั่นเว็บนี้ แม่มิลาบ่รู้เรื่อง ทักมาว่าขอตัวเลขก็ขอตัวเลขเด้อจ้ะเด้อ ทักมาเว้ามายาวๆ โลด เพราะว่าแม่มิลาเห็นไลน์ทักมา แม่มิลาก็บ่กล้าเข้าไปหาเด้อจ้ะเด้อ ส่วนมากจะเป็นหลอกเนาะพี่น้องเนาะ แม่มิลาซื้อบ่เป็นดอกอันจั่งซี้ แม่มิลาเฮ็ดให้พี่น้องชม กระดาษแผ่นนี้ได้ส่งไปพี่น้องทางไลน์หลายๆ คนเด้อจ้ะเด้อ ขอมาเพราะแม่มิลายากเนาะจ้ะเนาะ ยากสิ นี่ของวันที่ 17 เอารอลุ้นวันที่ 17 เนี่ยพี่น้อง มันก็ออกมาแบบนี้เด้อจ้ะ กาชาดออก 806 97 86 เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ เฉพาะจิต 109 กับ 63 63 หม่องนี้ก็ไป 36 เนาะจ้ะเนาะ ของแม่มิลาเป็น 36 เฮาเฮ็ดได้สูตรเดียวกัน พี่น้องหลายๆ คนเป็นสูตรเดียวกัน ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วจะได้กับตรงนี้เป็นอันเดียวกัน แค่ว่าตรงนี้แม่มิลาจัดตัวชนหลายมาไว้ให้ 09 บ่มีเนาะจ้ะ พิเศษ 104 กับ 03 สี่ตัวหน้านี่ บางทีออกแบบนี้ แบบนี้ แม่มิลาจะบอกทุกวัน เอาตัวชนหลายมาไว้ เพิ่นออก 04 03 เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้บ่มี ปกติ 435 กับ 64 35 พี่น้องนี่มีทั้งเบิดเลยนี่ ตัวชนหลายเข้าไปใน 3 4 5 นี่ 35 ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ 64 64 บ่มี เขาวิ่งรูดที่ 3 ที่ 4 VIP 042 กับ 25 42 ของแม่มิลาเป็น 24 ตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ 24 ตรงนี้ ตรงนี้ได้กินขนมเนาะจ้ะเนาะ ของปกติ สูตรปลดล็อกคือจุดนี้ 42 เป็นตัวนี้ 25 เป็นตัวนี้จ้ะนี่ ของปกติเขาอยู่ 25 กับ 24 64 บ่มี 35 ตรงนี้นะจ๊ะ ชนอยู่แบบนี้เนาะ สูตรพี่น้องเฮ็ดได้ตัวเดียวกัน อันนี้ก็เป็น 35 ก็เป็น 25 คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น 25 นี่ 04 ตรงนี้ ตรงนี้ 03 ก็เป็นตัวนี้ เป็น 30 เนาะจ้ะเนาะ สี่ตัวหน้า เว้าทุกวันล่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยบ่ได้ลงหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ แม่มิลายาก เอา เฮามาลุ้นต่อของวันที่ 18 กันจ้า บ่มักเฮาก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ สูตรของรัฐบาลก็เข้าเด้อจ้ะเด้อ เข้า 37 ของรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะ เอา เอามาลุ้นเบิ่งของวันที่ 18 จ้ะ ไปได้สี่น้อย อยากไปกาชาดนำก็ไปกาชาดจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 8 ได้ 7 ได้ 0 หลักหน่วยได้ 6 ได้ 9 ถ้าจัดลงตัวนี้แม่มิลาจะเอาเลข 1 ลงเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ 1 ชนหน่อย เอามาไว้ที่หลัง พี่น้องชอบก็จัดไป แม่มิลาจัดไว้หกคู่ส่ำนี้ ปกติจ้ะ บางตัวเด่นตัวชนคือ 8 กับ 6 กับ 7 กับ 9 4 ตัวหน้าที่ออกแบบนี้ แบบนี้ วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่ 8 กับ 6 ปกติพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตรงนี้จ้า เฮาเฮ็ดได้คือกันเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องหลายๆ คนเฮ็ดได้คือกัน สำหรับพี่น้องเข้ามาชมใหม่ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วย เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP แม่มิลาจัดตรงนี้ลง หลัก 10 ได้ 8 ได้ 6 ได้ 0 จ้ะ จุดนี้บ่พลาดดอกพี่น้อง แม่นบ่ได้ลงคลิปกับเขาคือเก่าจุดนี้ เพราะว่าพี่น้องเฮ็ดได้อยู่แล้ว หลักหน่วย 5 6 7 จ้ะ 5 6 7 เป็นหลักหน่วย จุดนี้จุดปลดล็อกเด้อพี่น้องเด้อ จุดนี้กับจุดนี้ เอา อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจ้ะ ไว้ลุ้น เข้าดีคือกัน หลัก 10 ได้ 8 ได้ 2 ได้ 3 ได้ 8 ได้ 2 ได้ 3 เป็นหลัก 10 หลักหน่วยได้ 0 1 2 ว่าซั่น 0 1 2 อันนี้ก็งามพี่น้อง เลขติดศูนย์งามโลดมื้อนี้ เอา 66 มาจากเฉพาะกิจจ้ะ ไปได้ทุกน้อย 66 เลขเบิ้ล 66 ชนอยู่ตรงนี้พี่น้อง 66 อยู่ปกติกับอยู่เฉพาะกิจตรงนี้ พี่น้องตาดีก็แนมเบิ่งจ้ะ 22 จากตรงนี้แล้วจ้ะเด้อ 22 เอา แคปหน้าจอไว้ลุ้นจ้า ลุ้นไปวันที่ 18 นะจ๊ะเนาะ มื้อใดง่ายก็เอาลงให้พี่น้อง เลขออกแล้วก็ได้เฮ็ด มื้อใดยากก็บ่ได้ลงให้ 2-3 วันนะจ๊ะเนาะ ได้ส่งไปแต่ทางไลน์ พี่น้องได้ลุ้นแต่ละวัน ปังทุกมื้อคือเก่า จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ จุดนี้ พี่น้องสังเกตเบิ่ง เลข 8 ตรงนี้ 8 ตรงนี้ เอาวิ่งรูดที่ 8 ไว้ตรงนี้ เอาประมาณนี้จ้า ยังปังๆ รวยๆ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า